แต่รับรองว่ายังเพราะอยู่
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
เลือกพี่ก้องค่ะ
เขาเลือกความหล่อค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยินดีที่ได้ร่วมงาน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ บัดซบ
บัดซบจริง
ชีวิตบัดซบ
เฮ้ย ผมไม่พูดอะไรเลยนะ ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ตาชอบขับรถสปอร์ตไหมลูก เคยขับไหมเคยขับรถสปอร์ตไหม
อ้าว
ไม่เคยครับ
พี่มี
เกี่ยวกันไหมอ่ะ คุณนี่ มา
ไม่ได้เลขเอาด้วยกล
สีข้างก็ถูเลย
สแตมนี่เขาเคยร้องคอรัสให้สแตมเหรอแต่เขากำลังจะมาร้องนำให้พี่
ใช่ครับพี่ อ้าว
ถ้าพี่มีคนนี้แล้วพี่จะได้เล่นกีตาร์อย่างเดียวสักที
อ๋อ
เดี๋ยวเราตั้งวงกัน
ครับพี่
ตั้งวงเล่นเราตั้งวงเล่นกันจริงเราชอบเล่นร็อก
พี่คิงเรา
คิงร้องร็อกสนุกมากเดี๋ยวเราเล่นกีตาร์ให้ เราชอบเล่นร็อกเลย เสียใจเสียใจ เสียใจ
เสียใจได้ยินไหม
เดี๋ยวเจอกันในคอนเสิร์ตนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม พี่จะลองเปลี่ยนเป็นสุเมธ and the ก้องดูบ้างไหมครับ <laughs> ถ้าพี่เบื่อพี่ปัง
ก็
พี่ก็ลองเลือกน้องก้องดูก็ได้ครับ
อ๋อ ของคุณก้องนี่เมื่อก่อนผมก็เคยร่วมงานฮะเคยร่วมงานเคยเป็น art director ในอัลบั้มชุดที่เป็นรวมนะฮะ
อื
นะฮะก็เห็นมานานอยู่มานานแล้วครับ
มครับผม ครับ ครับผม
ก็จริงๆก็เคยร่วมงานกันแล้วครับ
อ๋อแปลว่าพี่จะไม่ร่วมงานกับผมแล้วใช่ไหมครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับคุณทำให้ผมมีหน้ามีตา
ฮะแต่ก็
คุณทำให้ผมรู้สึกภูมิใจมาก คุณคิมก็ชมผมว่าผมเป็น COACH ที่ดีผมยังชมตัวผมเองเลย
พี่คิมคะรักษาสัญญาด้วยนะคะ หนูเลือกพี่คิม
รักษาสัญญาด้วยนะคะ รักษาสัญญาด้วยนะคะ
น้องจะ
ผมจะคอยจับตาดูพี่
สัญญากันทุกคนน่ะ
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้ไม่ผมร้องเพลงอัศนีเฉยๆนึกถึงพี่ป้อม
หนึ่ง我爱你เฮ้ยน้องเลือกคนอื่นไม่ได้จริงๆน้องเลือกคนอื่นไม่ได้
อยู่บ้านร้องเพลงให้ใครฟัง อยู่บ้านร้องเพลงให้ใครฟังครับ
นี่มันแบบว่าพี่กลับไปร้องไห้อะแบบว่า นี่มันหนังอะพี่
แหมคุณ
ตอนจบก็อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ไม่มี
อ่ะพี่ก้อง
โจอี้บอกตอนท้ายอาจจะเป็นแฟนกันนี่ผมพูดอะไรไม่ออกเลยนะ
เออ
แต่ที่พี่มองนะพี่รู้สึกว่า น้ำเสียงขนาดนี้ร้องได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าร้องเพลงแนวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงสากล มีน้ำเสียงที่ดีมากมีแก้วเสียงที่ดีมากแล้วก็ร้องไม่เพี้ยนตรงมาก
ภาษาจีนเขาดีนะคุณ
ถ้าอ ยู่ทีมพี่เนี่ยพี่จะดูแลให้ดีที่สุดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ยา
พี่โจถ้าเข้าทีมพี่โจจะให้ร้องเพลงอะไรครับ
เฮ้ยอาแตม เรากลับกันดีกว่า ลูกพี่ออกโรงอีกแล้ว
ผมไม่ไปแล้วกันแล้วแต่น้อง
การที่พี่มายืนอยู่จุดนี้ได้พี่ไม่เคยอาศัยหน้าตาตัวเองเลย
คิดว่าผมอาศัยเหรอ
อยู่กับเขาเถอะ
อยู่กับเรานะ
ผมขอเลือก Stamp ครับ
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ตอนนี้แหละเป็นตอนที่สแตมป์เครียดที่สุด ที่จะต้องกอด
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉัน
ขอบคุณจริงๆเลยที่ทุ่มเทกับ โชว์นี้ขนาดนี้ขอบคุณมากๆนะครับ คือ ตั้งแต่ผมได้รับการทาบทามมาทำ The Voice แน่นอนว่าผมเป็นคนที่เด็กที่สุด แล้วก็ ประสบการณ์น้อยที่สุด แล้วผมจะถูกปรามาสมากว่า ผมไม่น่าจะมาทำหน้าที่นี้ แต่คุณสามคนทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเลือกคนไม่ผิดที่ที่อยู่ตรงนี้ครับ
รอฟังแค่ตอนคำสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่คือผมตั้งแต่ได้พี่เหน่งมาผมก็คิดเรื่องนี้มาตลอด
นี้เลยใช่ไหม
คิดว่า
ขอบคุณครับ คนนี้เรากินไง
ไอ้คำว่าเปล่าเนี่ยเปล่าเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องร้อง
มันเป็นความขำขันของสแตมเลยนะครับ
แต่ถ้าถึงวันนั้นคิดว่าไม่ถึง
ผมว่าสนุก
ทำได้
โอเค
ใส่ว่าชื่อก่อนหน้าจะชื่อเนี้ยชื่อว่าอะไรมา
ชื่อจริงเหรอคะ ชื่อจริงชื่อทศพรค่ะ
เพราะผู้ชายดีๆคงมีแค่ใน นิยาย
หล่อป่ะหล่อขึ้นป่ะ จัดให้สแตมป์สักดอกหนึ่ง เฮ้ยจริงๆจัดให้สแตมป์สักดอกหนึ่ง
เพลงอะไรดีอะเพลงอะไรดีความคิดความคิด
ความคิด
ยังเดินผ่านทุกวัน
ต่อ
ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน
คือฮะ
ผมซื้อเทปพี่ครั้งแรก ตอนม.4 ครับ
ก็นานแล้วฮะ
ครั้งที่2ตอนม.5 ครั้งที่3ตอนม.6 ครั้งที่4ตอนปี1
เฮ้ยผมไม่ได้ออกต่อปีต่อปีนะผมออก2ปี3ปีทีหนึ่ง
โกหก
โม้แล้วมันโม้แล้วพี่มันโม้แล้ว
อย่ามาเด้
เพลงที่2คือเพลงเธอคอร์ด G
โอ้
พี่ลองเล่น
มึงหมดไปแล้วหมดไปแล้วเมื่อกี้พลาดไปแล้ว
ไม่ คือผมตอนม.4 ผมฟังแล้วก็เทปมันยานนึกออกปะ ผมเลยซื้อตอนม.5 อีกม้วนหนึ่ง
โอ้โห สมัยนั้นยังเป็นเทปอยู่
แล้วตอนม.6 อ่ะ
อะไร
ชุดบังกะโลก็ออกมา ผมก็ซื้ออีกม้วนหนึ่งและตอนปีหนึ่งก็มีชุดกระครั้งหนึ่งความรักออกมาผมก็ซื้ออีกม้วนหนึ่งผมผิดตรงไหน
ไม่ใช่รายการ คุณสแตมมันไม่ใช่รายการแฟนพันธ์แท้ ไม่ต้องมาไล่ประวัติ
คุณยังไม่บอกเลยว่าเพลงอะไรที่แบบชาวบ้านชาวช่องไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าคุณชอบเพลงนั้นมากไอ้นี่มันจะร้องได้ป่ะ
จริงพี่ขึ้นมาผมก็ร้องได้ครับในอัลบั้มนั้น
มา
ไปเลย
เมื่อยามที่สายลม พัดโชยผ่านดังเป็นสัญญาณผ่านใจให้หวั่นไหว อยากเพ้อไปถึงใคร ที่ลาร้างไกลจากไปนานแสนนาน
ไร ฉันยัง อยู่ ถึงเธอ เดี๋ยวมันเอาท่อนสองมาให้ร้องอ่ะ
แพ้แล้ว
ท่อนสองมันร้องยาก
พี่แพ้แล้ว
เอาอีกเพลงเอาเพลงอีกเพลง
เพลงอ่ะพี่โจ้ขึ้นก่อนเพลงอะไรก็ได้
ทั้งที่รู้ ว่าเธอมีใครอยู่
เพลงนี้มันเพลงโปรโมทพี่
ไม่ได้ไม่ได้เอามันต้องเป็นเพลงหน้าบีแบบว่าที่
ใช่เพลงนั้นฉันก็ร้องได้
ยังเป็นอมวยตัวเล็กและไร้ตัว เธอ
ในปกอัลบั้มแรกของสุเมธปังสปอนเซอร์คือสินค้าประเภทใดครับ
เดี๋ยว เจ้าของอัลบั้มจำไม่ได้ถึงมึงเฉลยก็ไม่มีคำตอบที่แท้จริง อ่ะพวกผมหมดหน้าที่และตาพี่สองคนขายของกันนะ